นะครับนักเรียนนะครับในระดับอนุบาล3นะครับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ครูจะมาสาธิตใน2ทักษะที่เหลือนะครับคือทักษะการวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับด้วยความเร็วแล้วอันที่4คือนะครับรับลูกบอลที่กระดอนจากพื้นนะครับเป็น2ทักษะสุดท้ายที่นักเรียนในระดับอนุบาล3จะต้องปฏิบัตินะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตในทักษะที่3ก่อนนะครับคือการวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางด้วยความเร็วเดี๋ยวดูการสาธิตของคุณครูกิฟต์นะครับคุณครูทองจะให้สัญญาณด้วยวิธีการในการตบมือแล้วครูกิฟต์จะวิ่งซิกแซกด้วยความเร็วอย่างต่อเนื่องไปแล้วกลับครั้งเดียวเลยเตรียมตัว เห็นไหมครับนักเรียนและผู้ปกครองเห็นสิ่งที่คุณครูกิฟต์ทำไหมครับ ในการปฏิบัติเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับว่าครูกิฟต์จะเข้าทุกช่อง นะครับที่เป็นระยะห่างของจุดที่ครูกำหนดไว้ให้ไม่มีจุดไหนเลยที่คุณครูกิฟต์จะข้าม เพราะนั้นจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่คุณครูนะครับจะเน้นที่สุดเลยคือน้องจะต้องมีความเข้าใจในการวิ่งซิกแซกตามช่องให้ได้นะเดี๋ยวดูมาอีกหนึ่งครั้งนะอีกหนึ่งครั้งนะครับนักเรียนและผู้ปกครองนะสังเกต นะครับทำด้วยความเร็ว นะครับทำด้วยความเร็ว นะครับจบนะครับการสาธิตใน ทักษะที่3วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางด้วยความรวดเร็วนะครับต่อไปนะเป็นทักษะที่4นะครับที่น้องนะครับอนุบาล3หรือพี่อนุบาล3นะครับจะต้องนะปฏิบัตินะครับคือรับลูกบอลที่กระดอน จากพื้น นะครับให้ได้นะครับน้องอนุบาล3มาทำให้ได้5ลูก นะครับจะต้องรับให้ได้นะ5ลูกนะครับดูการสาธิตลูกที่1นะครับ เริ่ม นะครับลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4ลูกที่5นะครับ5ลูกนะครับที่น้องหรือพี่อนุบาล3จะต้องปฏิบัติให้ได้สังเกตนะครับจุดที่ยืนห่างนะครับจะประมาณ2เมตรนะ2เมตรกว่าๆนะครับแล้วจุดที่จะกระดอนพื้นเห็นไหมครับจะอยู่ประมาณนับกึ่งกลางนะครับแล้วก็เวลาผลักลูกก็พยายามผลักและให้ลูกนั้นวิ่งนะครับเข้าหาน้องนะครับลูกบอลที่ใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกบาสนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกบาสนะครับบางบ้านอาจจะมีลูกบอลที่เป็นลูกบอลเหมือนกับลูกบอลเบาๆนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะได้เช่นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกบาสมีอุปกรณ์อะไรที่บ้าน สามารถดัดแปลงประยุกต์นะครับ มาใช้ในการทดสอบนี้ได้เลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกของลูกบาสเกตบอล แต่ถ้าเกิดทำพยายามให้มันเป็นลูกที่สามารถที่จะมีการกระดอนนะครับ การกระเด้งหรือมีความยืดหยุ่นของอุปกรณ์ชนิดนั้น เพื่อที่น้องจะได้สามารถรับได้อย่างง่ายดายนะเพราะฉะนั้นคุณครูทั้ง 3 คนก็ขอจบนะครับการสาธิตทักษะนะครับ ทั้ง 4 ทักษะ แล้วก็ ครูคิดว่านะครับน้องๆในระดับอนุบาล 1 2 3นะครับจะมีความสุขกับการนะครับปฏิบัติตามทักษะในแต่ละระดับชั้นนะครับ ครูทั้ง 3 คนก็ขอจบการสาธิตไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ2 อาทิตย์